คุณคุณวันนี้เดี๋ยวมารีวิว ASMR กระซิบชิม ยำมังคุดคัดที่ได้มาจากอีเวนต์คุณอ้ำค่ะ นี่ โห สีแบบแซ่บมากเลย ยังไม่ทันกินก็ดูแซ่บมากทำไมสีสดขนาดนี้เนี่ย ตรงนี้มันแดดดีเหรอ ดูค่ะ ดูดูดูกล่องนี้ ก็ราคาติดดาวเลย แต่ว่าเรารู้ว่ามันแพงอยู่อะไอตัวมังคุดคัด เพราะมันทำจากมังคุดดิบที่เอามาปอกล้างยางกว่าจะได้กิน แล้วมันจะมีความกรอบเคยกินครั้งหนึ่งที่เซ็นทรัลชลบุรี มันมีอีเวนต์คุณอะไรสักอย่างก็ลองซื้อมากินแล้วติดใจ คราวนี้เจอก็รีบสอยเลยจ้ะ เขาให้ถั่วกุ้งแห้งพริกซอยหอมซอย ประกอบมาบนกล่องแล้วก็มีน้ำราด ในนี้มีมังคุดคัดอยู่ สอง สาม สี่ ห้าอัน แปดอันก็คือน่าจะสี่ลูกอะค่ะ เพราะเขาแบบแบ่งครึ่ง มามาเดี๋ยวมาลองชิม